มะพร้าวมีประโยชน์หลากหลายตั้งแต่เปลือกถึงราก เช่นน้ำมะพร้าวให้พลังงานและแร่ธาตุ บำรุงกำลังลดความดันโลหิต ส่วนเนื้อมะพร้าวช่วยเสริมกระดูก ฟันและสุขภาพหัวใจ เปลือกผลใช้ห้ามเลือดแก้อาเจียน เปลือกต้นรักษาหิด กะลาใช้แก้ท้องเสีย ดูดสารพิษ รากขับปัสสาวะ แก้ท้องเสีย และดอกแก้เจ็บคอ อย่างไรก็ตามควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ เนื่องจากมีไขมันอิ่มตัวสูง และผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจ หรือเบาหวาน ควรระมัดระวังการรับประทานน้ำมะพร้าว เพราะอาจได้รับไขมันเกินความต้องการ และควรเลือกน้ำมะพร้าวสดที่ไม่มีน้ำตาลเพิ่ม ประโยชน์ของส่วนต่างๆของมะพร้าว น้ำมะพร้าว ให้พลังงานและแร่ธาตุจำเป็น มีสารต้านอนุมูลอิสระ บำรุงกำลังและหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิต ช่วยฟื้นฟูร่างกายหลังออกกำลังกาย มีประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยให้ผิวพรรณสดใส เนื้อมะพร้าว เสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน บำรุงสุขภาพหัวใจ มีไฟเบอร์และ เอ็ม ซี ที ช่วยเรื่องระบบย่อยอาหาร เปลือกผลมะพร้าว ใช้ห้ามเลือดแก้อาเจียนและแก้โรคกระเพาะ เปลือกต้นมะพร้าว เผาเป็นเถ้าใช้ทาแก้หิด และใช้สีฟันแก้ปวดฟัน กะลามะพร้าว ฐานจากกะลาใช้รับประทานแก้ท้องเสียและดูดสารพิษ รากมะพร้าว ใช้ขับปัสสาวะและแก้ท้องเสีย ใช้ต้มน้ำอมแก้ปากเจ็บ ดอกมะพร้าว ช่วยแก้เจ็บปากเจ็บคอและแก้ท้องเสีย ข้อควรระวัง ปริมาณการบริโภค เนื้อมะพร้าวมีไขมันอิ่มตัวสูง และแคลอรี่สูง ควรบริโภคในปริมาณที่พอเหมาะ ผู้ที่มีโรคประจำตัว ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ โรคไตหรือเบาหวาน ควรระมัดระวังการรับประทานน้ำมะพร้าว เพราะอาจได้รับไขมันเกินความต้องการ และควรเลือกน้ำมะพร้าวสดที่ไม่มีน้ำตาลเพิ่ม